โลสวัสดีครับพี่ครู P'Thames นะครับน้องๆครับเดี๋ยววันนี้นะพี่จะมาสอนน้องๆนะครับแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้รูปภาพครับน้องเพราะว่าถ้าน้องหลายคนเนี่ยเจอคำว่าโจทย์ปัญหาปุ๊บจะเริ่ม ขยาดและกลัวกับมันแล้วนะครับเพราะว่าโจทย์ปัญหาเนี่ยมันต้องใช้การวิเคราะห์นะครับแล้วบางข้อบางประเภทเนี่ยมันวิเคราะห์ค่อนข้างจะยากและซับซ้อนด้วยนะครับเดี๋ยวนี้พี่จะมาแนะนำทริคดีๆครับที่ช่วยให้น้องเนี่ยวิเคราะห์โจทย์ปัญหาได้เร็วขึ้นและง่ายขึ้นนะครับทีนี้ทริคของพี่ก็คือเวลาเราอ่านโจทย์แล้วเนี่ยน้องต้องรู้แล้วว่าโจทย์มีตัวละครอะไรบ้างแล้วก็เขียนตัวละครของน้องครับลงเป็นแผนภาพซึ่งตัวละครเนี่ยอาจจะเป็นคนสัตว์หรือสิ่งของก็ได้นะครับอ่ะ ไปลุยกันเลยนะครับเช่นโจทย์แบบนี้ครับน้อง ต้นไผ่เนี่ยยาวกว่าต้นกล้วย หกจุดสี่ เมตรครับต้นไผ่ยาว ยี่สิบเอ็ดจุดหก เมตรแล้วต้นกล้วยยาวเท่าใดนะครับโจทย์ข้อนี้ครับน้องหลายคนก็อาจจะตอบได้ง่ายๆเลยนะครับแต่ก็มีน้องอีกหลายคนเหมือนกันที่ค่อนข้างจะงงนะครับทีนี้พี่จะมาสอนทริคของพี่ครับโดย อ่านโจทย์เสร็จแล้วเนี่ยเราต้องคิดแล้วว่าโจทย์ให้ให้อะไรมาบ้างโจทย์มีตัวละครสองตัวครับเป็นต้นไผ่กับต้นกล้วยนะครับอ่ะโจทย์บอกว่าต้นไผ่เนี่ยยาวกว่าต้นกล้วย หกจุดสี่ เมตรอ่ะโจทย์มีตัวละครสองตัวครับน้องพี่ก็วาดนะออกมาเป็นแผนภาพคล้ายๆกล่องขึ้นมาพี่ให้นี้เป็นต้นไผ่แล้วกันนะอาจเป็นต้นไผ่นะครับต้นไผ่ เนาะ แต่ต้นไผ่เนี่ยยาวกว่าต้นกล้วย หกจุดสี่ เมตรงั้นต้นกล้วยต้องเป็นไงต้องสั้นกว่านะครับอ่ะพี่ให้อันนึงเป็นต้นกล้วยนะครับ นะเป็นต้นกล้วยซึ่งต้นกล้วยต้องสั้นกว่าพี่ก็เอาต้นกล้วยประมาณนี้นะครับต้นกล้วยประมาณนี้ ซึ่งสั้นกว่าเท่าไหร่ นะครับต้นไผ่เนี่ยยาวกว่าต้นกล้วย หกจุดสี่ เมตรนี่ไงอีส่วนนี้คือส่วนที่ต้นไผ่มันยาวกว่าต้นกล้วยใช่ไหมซึ่งยาวกว่า หกจุดสี่ ครับน้องตรงนี้ หกจุดสี่ อ่า หกจุดสี่ แล้วก็ถามว่าต้นกล้วยยาวเท่าใดงั้นความยาวของต้นกล้วยคือแค่ตรงนี้ถูกไหมครับอ่าแต่โจทย์บอกว่าต้นไผ่เนี่ยยาวทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ยี่สิบเอ็ดจุดหก อ่าหมดเนี่ยครับน้อง ยี่สิบเอ็ดจุดหก อืม อีอีแท่งเนี่ยทั้งแท่ง ยี่สิบเอ็ดจุดหก งั้นความยาวต้นกล้วยก็น้องก็จับ ยี่สิบเอ็ดจุดหก เนี่ยไปลบออก หกจุดสี่ ครับน้องก็จะได้ความยาวของต้นกล้วยแล้วอ่าดังนั้นนะครับต้นกล้วยนะครับต้นกล้วย ยาวนะครับ น้องก็จับ ยี่สิบเอ็ด นะครับจุดหกนะครับ อ่า ไปลบออก หกจุดสี่ ครับน้อง อ่าลบกันเหลือเท่าไหร่ครับลบอย่างรวดเร็วนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดหก ลบ หกจุดสี่ ได้ สิบห้าจุดสอง ครับ ตอบเสร็จสับนะครับ สิบห้าจุดสอง เมตรเห็นไหมครับน้อง น้องสามารถเอาทริคของพี่เนี่ยนะไปประยุกต์ใช้กับโจทย์ที่มันต้องวิเคราะห์ซับซ้อนและยากๆได้เลยนะครับโดยวาดออกมาเป็นแผนภาพกล่องก่อนนะครับ มันจะทำให้น้องง่ายขึ้นนะครับเพราะขนาดไอน์สไตน์ยังบอกเลยครับว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้นะครับแล้วเจอพี่ได้ใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมเอาทริคดีๆของพี่ไปใช้นะครับและถ้าชอบคลิปพี่ช่วยกดไลค์และกดแชร์นะครับไปแบ่งปันเพื่อนๆของน้องให้รู้ทริคทริคนี้ด้วยนะครับแล้วเจอพี่ได้ใหม่คลิปหน้าวันนี้พี่ลาไปก่อนสวัสดีครับ